Finally ทุกคนในที่สุดก็เข้ามาจนได้ด้วยทันเวลาเธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างนั้นเลยเป็นลำโพงที่ที่มีแต่สาย คืออะไรก่อน มาดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ค่ะบรรยากาศนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศ มาเล่นเกมบัตเตอร์กันนะคะ เป็นของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีคนแล้วค่ะ น้อยมาก ดูค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงห้องลูกชายของเราแล้วนะคะ ยูโฟเรียนะคะ ดีมาก หอมมาก กลิ่นสีแดงหอมกว่ากลิ่นนี้
มีกลิ่นเดียว
ไม่คนละกลิ่น
จริงปะ
เข้ามาคือห้องแบบชุดนะคะ นี่ค่ะ กุกวีนะคะ เฮ้ยดี ชุดน้องจิมนะคะ จิมิน จิมินชี
อันนี้ที่ชุดของใคร
เจโฮป ไม่ต้องดูก็รู้ ใช่ปะ
ใช่อันนี้ชุดของใคร
อันนี้ของ พี่ก้า อาร์ เอ็ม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  ดี อ อ่ะ ถูกก้า ถูกแล้ว
อันนี้ชุดใครอันนี้ชุดใคร
ดีอนะ ฮะ
อันนี้ชุดใคร
โหยากจัง พี่จิน แล้วเนี่ยใคร นำจุนเหรอ
นำจุน
ใช่ เหมือนมาดูคอนเสิร์ตนะคะ เต้นเนี่ย Stand here ส่งแหวน แหวนให้หนุ่มๆเซเว่นทีน ว้าว ห้องก็เป็นโซนแบบแกลเลอรี่นะคะ โซนนี้ ลูกชาย โอ้ยสุดที่รัก รักที่สุด โนหนึ่ง ดูเสื้อโนหนึ่งสิ ว่าดูเพลินก็คือเพลินจริงๆนะคะ BTS วงเดียวก็ปังไม่ไหว วันที่ซ้อม ขามาค่ะ เต้ยเร็ว น่ารักมาก พี่จิน
โอ้พี่จิน
โอ้ย เออ เป็นบ้า โอ้โห คนนี้ก็เกินต้านสำหรับแฟนน้องจิมินนะคะ โอ้ เตย รูปพิการดีมาก ดีหมด นี่ ห้องที่ฟินที่สุดแล้ว โอ้ย ดี น่ารัก น่ารักมาก ตอนนี้ จะบ่ายหนึ่งแล้ว จะหมดเวลาแล้ว ไปค่ะ
Music.
ต่อ ออกมาห้องต่อไปกันแล้วนะคะ คือห้องรวมอัลบั้ม ของศิลปินทั้งค่าย HYBE นะคะทุกคน เออ เดี๋ยวไปตามหาอัลบั้มบางทันกัน ไปเร็ว เออนะคะ โอเค โอ้ยพี่จิน พี่จิน อ่า ไหนคะ อ่า เข้ามาที่เหมือนของเราเราจะไปช้อปปิ้งแล้วนะคะ ทุกคน ตูกู้แล้วนะคะ ตะกร้าแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ น่ารัก
อุ้ยกาซุ่มเหลือแค่นี้เองเหรอ
น่ารัก
เอาหมดเลยเปล่าเจ๊
รอบนี้นะคะ มีน้อยมาก ตึงตึงตึง เอาหมดปะ ก็ต้องมีอ่ะเนาะ
คือแบบเบา
วันนี้ก็ว่าไม่ได้แต่งตัวเด่นอะไร แค่ใส่เกงปูกางเกงยีน แล้วก็รองเท้าถุงเท้าดอกไม้เองค่ะ แต่ว่าก็มีคนไทยเดินเข้ามาทักว่าพี่ฮอนหรือเปล่าคะในไฮค่ะเขาก็ เออใช่ค่ะ อ๋อหนูตามมาจากทวิตอะไรเงี้ยจำได้ ถ้าใครอยากจะเจอแล้วคิดว่าใช่หรือเปล่าก็ทักมานะคะเขาบอกเขามาซื้อของเราก็ซื้อเหมือนกันก็คือ แล้วนี่ซื้อถุง shopping bag ด้วย
ๆคิดถูกกับคำเพราะว่าหนักมาก
แต่มีกระเป๋าเดินทางมาค่ะ ต้องไปเอาอัลบั้มคืออยากจะพูดว่า แต่ว่าเกรงใจ เซ็นเซอร์ด้วยนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นการเข้าไปนะคะ ก็คือช้อปปิ้งไป สามแสนห้าหมื่นวอนหมื่นบาท งงมาก ไออัลบั้มมันนั้นอะที่เป็นรูปการ์ดอะ
โฟโต้การ์ด
หมื่นเก้า photocard หกร้อยต่อบั้มซื้อไปทั้งหมดเก้าบั้มเก้าหกห้าสิบสี่ก็ห้าพันสี่แล้ว โอเค ตอนแรกก็งงว่า อะไรวะแพงจัง ค่ะแต่อัลบั้มพูไม่มีขายตรงนี้นะคะ เราต้องไปหาซื้อข้างนอกเอานะคะ โอ้ยผม ก็บรรยากาศอะคือเราเข้าไปมันจะมีโซนที่เราไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้หรือถ่ายภาพได้ นอกจากการที่เราเก็บเกี่ยวความทรงจำเออแล้วก็มีเดินเข้าไปก็จะเป็นห้องที่มีไมค์ห้องนั้นแหละค่ะมีไมค์จองกุกมีไมค์
แมป
in-ear แต่ละคนแล้วก็รวมของ BTS ทั้งหมดของพี่จินเป็นสีขาวแล้วก็มีผีเสื้อเพชร สีชมพูแล้วก็มีเพชรอยู่ข้างๆไมค์สภาพดีมากวีสีเขียวเอ็มสีฟ้ามีเพชรจองกุกสีม่วงค่ะ
อินเดียใครเยอะสุดคะ อินเดียใครเยอะสุด
in-ear จองกุกเยอะสุดค่ะมีสามอันเป็นสีแดงเป็น glitter glitter แล้วก็เป็นขาวแดงแล้วก็เป็นดำขาวเขียนว่า เจ เค จริงๆอะจองตั้งแต่วันแรกคือวันที่ยี่สิบสองรีบขับรถมาจากปูซานเพื่อจะมาให้ทันสี่โมงสี่โมงตรงแต่ว่า
อ่ะ
late ไปสิบเอ็ดนาทีก็คือเขาให้ late สิบ เลยมาหนึ่งนาทีมันก็เลยแบบ system แบบผิดพลาดคือเขาไม่ได้เข้าแหละเจรจากันไม่ค่อยลงแบบเขาเรียกอะไรไม่ค่อยเข้าใจเขาก็ยังฟังภาษาอังกฤษ แบบไม่ได้มากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นนะเขาไม่มีเข็มกลัดว่าเป็น อเมริกานะแบบว่าสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ตอนนี้เขาก็เลยเหมือนมีแล้วอะเข็มกลัดว่าใครพูดภาษาอังกฤษได้จะมีเข็มกลัด HYBE อะเป็นแบบ เขาเรียกว่าค่อนข้างจะ มีแฟน global inter เยอะ การที่มาแบบ ที่ HYBE Insight อ่ะก็จะเป็น ARMY แบบเมืองนอกทางนั้นที่แบบต้องสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษดังนั้นเขาก็จะต้องมี staff ที่เป็นคนพูดอังกฤษได้ ถ้าพูดเกาหลีอย่างเดียวมันก็จะแบบไม่เข้าใจกัน ก็จะเสียเวลาเหมือนวันนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ย่อท้อค่ะวันนี้เราก็จองตั๋วเข้ามาที่นี่ อีกครั้งสามใบพี่มดไม่มาก็สนุกดีค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะแถม ไปกินข้าวร้านคุณป้าตึกเก่านะชื่อว่าร้านยูจองชิกตังนะคะ ยูจองชิกตัง เป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันแล้วเดี๋ยว เจอกันค่ะ
คุณทำอะไรคะเมื่อกี้
โอ้ยเหงื่อแตก คุณออยนะคะฝากบั้ม GOT เซเว่นกลับอีกสิบบั้มมันเลยหนักอัลบั้ม GOT เซเว่น ในออยเนี่ยแหละ ภูมิสิบสี่บั้ม compact อีกหก GOT อีกสิบตอมอคะอย่าจับนะคะ หนักมากสามสิบโลบวกบวก
เราเดินลงมาจากชั้นเลยค่ะ
ชั้นสามแล้วหิ้วมาไม่มีลิฟต์ ไม่
เอาไปเก็บโรงแรมก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
อยู่แถวนี้ปะ
ร้าน
อยู่แถวนี้ตรงไหนคะ คุณเตยมาเดินได้
ร้านอะไร
ชื่ออะไรมาร้านป้า เดินตรงไปทางนี้หนึ่งบล็อกสองบล็อกแล้วก็เลี้ยวซ้ายถึงเลย
ร้านข้าวเช้า BTS ใช่ไหมอ๋อกูรู้แล้ว
ใช่ ไปโอ้
โอ้นี่
มึงเป็นแฟนคลับ GOT เซเว่นหรือแฟนคลับ BTS คะเนี่ย
กูเป็นเจ้าแม่ย่าน
อ่ะโปรโมทโปรโมทเลยค่ะ
โปรโมทเลยค่ะ
มาทำศัลยกรรมได้ค่ะ
แฟนแฟน HALLSNATCHAN ช่อง HALLSNATCHAN นะคะนี่คือเพื่อนนะคะที่พามาทำสวย ที่จะมาทำฉีดปากแต่ว่า
บอกไม่ว่าง
หมอยังไม่ว่างเดี๋ยวจะมาทำสะบักสะบอมร้านสีเขียว มาร้านป้า คนมาว่าแล้ว ปิดค่ะ มา เรามาแถวอับกุจองแล้วก็มาเอเดอร์นะคะ ร้านยอดฮิตของ หมู่กลุ่มสาววัยรุ่น ไปค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไป rooftop กันนะคะ rooftop มีอะไรเอ่ย มีกาแฟขายแล้วก็ มีที่ถ่ายรูป สวยมากน้องคุณดู กาแฟอยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่มีป่ะ
มีป่ะ
ใช่
งั้นถ่ายรูปให้หน่อยละกันอุตส่าห์ขึ้นมาละ
ต้องถ่ายแหละ
ตรงไหนที่เขาถ่ายสีส้มๆชมพู ถ่ายที่ไหนก็ได้ตรงเนี้ย ต่อไปเพื่อนบอกต้องเชื่อนะคะ ว่ามันไม่มีอะไร
ว่า